หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย 100%อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ID หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น Line ID @reloadgame ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
หึ มีคนด้วยเหรอ
มีเสียงเท้า ไปกันแล้วครับ ยังไม่พร้อมครับหาโล่แล้วมัน
ผมมีกัน ตรงผมก็มี
ตัวเลยลูกพี่
เพียบเลย
อยู่ฝั่งเนี้ยพี่
Marked a location.
ตรงฝั่งผมก็มีนะ ใกล้
อย่ามาตอนนี้นะยังไม่ได้หมวกเลยนะ
ๆรู้สึกผมจะตายยังไงไม่รู้
มีรางสังหรณ์
ใช่ อุ้ยตกใจ
นั่นไงรางสังหรณ์ ปืนลั่นไงพี่
ลั่นเผื่อลั่นไปโดนหน้ามันนิดนึง
ลั่นโดนหัวด้วย โอ้ทำไมจิตใจพี่โหดเหี้ยมอย่างนี้
<laughs> คืออะไร ต้องใช้คุ้ม
คนล้ม ไหนพี่บอกว่าคนล้มอย่าซ้ำแม่นี่พี่ยิงเลยอ่ะ
แล้ว <laughs> ต้องปล่อยใช่ไหม เฮ้ยตัวหน้าเราปล่อยดีกว่าใช่ไหม ไปฝั่งตรงข้ามนู่น
พี่ต้อง speak English อีกแล้ว
อืม ย้อนกลับไปดูด้วยเหรอ ตอนที่เล่นกับ
โหผม
ตอนที่เล่นกับ
ดูประจำอ่ะพี่
จริงเหรอตอนเล่นกับเราตอนนั้นเล่น ไม่ได้เป็นสปีกอังกฤษไม่เหรอใช่ไหม
ไม่พี่พูดไทยนี่แหละผมอะ
อ๋อ อ๋อแต่ย้อนกลับไปดูใช่ไหม
แต่ตอนที่พี่ไปหลอกผู้หญิงนู่นใช่ใช่ที่พี่ไปแกล้งผู้หญิงอะ
<laughs>
ผมนี่ CF พี่เลย
อืม PF เลย เฮ้ยเฮ้ยระเบิดโอ้โหมันเห็นได้ไงเนี่ย เกินเกิน
ครับเอ้ย
ใกล้ๆเลย
โอ้โหเฉียวโอ้ยตรงข้าม เอ้า
ขยับมาอีกขยับเข้ามาอีกขยับเข้ามาอีก
เอ้า
มาซีขยับเข้ามาอีก
เอ้าเบอร์สาม เบอร์สามไปไหน พี่
อ่ะ
ผมถูกนัด
อ่ะเบอร์สามเอ้า เพื่อนนายนี่หว่าไปซะแล้ว หลุดหรือเปล่า
ใครทิ้งเบอร์สามไป เบอร์สามอยู่ฝั่งนู้นพอดีไงพี่โดนผมว่า
อ๋อใช่
ผมเห็นพี่เล่นหลายตัวมากนะพี่
มันมีประมาณสามสี่ ID อะ เอาไว้ไปปั่นเลย <laughs> แต่ ID หลักมันอีกตัวหนึ่งอะตัว พับเควิน
เพราะที่เขียนว่าอะไรนะที่มันมีตัวนำหน้าแล้วเควินไงพี่
เออ พรทับไปแหละ
พอนับ
<laughs> เพื่อนมันตั้งเลย ตามมันไป
เราที่พี่ปั่นผู้หญิงสามคนนั้นนะโหแม่งหัวเราะท้องแข็งเลย
อ๋อไอ้ลูกครึ่งไงนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เออ ที่เบ่งเลยเล่นไม่ได้เลย
เล่นสะท้องแข็งเลยผมเห็น อีกคนนึงเล่นไม่ออกเลยผู้หญิง
เออไม่เล่นแล้วล่ะมันโยนเกมแล้ว
ปล่อยจอยเลยอะพี่
<laughs> นานๆจะเจอแบบนั้นทีอะจริงๆ แบบฮาๆเลย
ก็จะแวะไปดูเรือดำน้ำหน่อย
<laughs> ที่ไหนกรุงเทพอะนะ <laughs> เรือดำน้ำมันอยู่ที่ไหนวะ เขาซื้อมาเขาอยู่ที่ไหน
สัตหีบป่ะพี่
อ๋อ
วันนี้เรามาเกมนิ่งๆนะครับ
อืม
ดูเหมือนพี่เคอารมณ์ไม่ดีวันนี้
เปล่าเปล่าเอาเพื่อนเบอร์สอง
เอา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 
กำ
ยังไม่ได้เก็บ damage อะไรเลย
วันนี้ปวดหัวปวดหัวหน่อยๆเคยมาเล่นเลยมาเล่นแบบใครเครียดแต่ไม่ได้ไปปั่นเลยนะ
อ๋ออ๋อ
อืม
ถ้าปั่นแต่ถ้าปั่นนี่ชวนผมด้วยผมไปดูด้วย
<laughs> ไปหาเบอร์สองต้นไหน เบอร์สองกี่ตัวฮะ รู้ปะ เบอร์สอง
เนี่ยผมดูผมอยู่ตรงข้ามเบอร์สองอะพี่ผมหาเอง
อ๋ออยู่ในบ้าน มันยังอยู่
หนูบี
เฮ้ยระวัง
โดนแล้วโอ้พี่ บักปุ่มกดไม่ไป
เอาโห มันซ้ำเลยเหรอ
บักปุ่มกดไม่ไปพี่กดยิงไม่ได้อะ
โอ้โหจบแล้ว
ตรงนั้นนะพี่ระวัง หลังบ้านนั่นน่ะ
เดี๋ยวตายเป็นเพื่อน
โอ้ยิงแล้ว โอ้โหเดี๋ยวตายเป็นเพื่อนยิงซะไม่เลี้ยงเลย
มันไม่ตายดิ มันไม่ตายดิทำไงเนี่ย
พี่ต้องคว้าที่หนึ่งคนเดียวแล้วแหละ
เฮ้ยเราไม่อยากให้รอนาน
เฮ้ยรอบที่แล้วพี่ยังทำได้เลย
<laughs> นานมาแล้วใช่ปะตอนที่รีวิกปะ
เดือนที่แล้วอ่ะ
ยศมันน้อยไงตอนนั้นอ่ะ
เออ
<laughs> หรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วแหละ
อืมใครนะ
อันแน่อันแน่มีสะกิดมีสะกิด
อืม อ๋อไปแล้วอะ
ทำไมพี่ตาดี
ไปแล้วอะ สี่คนเลยดิ
พี่ใช้ถุงมือเล่นป่ะพี่
ไม่ได้ใช้อะ
ถุงเดียว
ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ซื้อมาใช้
พี่แค่เดี๋ยวผมมาพี่ไปซื้อของก่อน
อ๋อได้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 
จะเล่นไหนก็ใช้ซื้อของครับครับอย่ารีบมา
ได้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 ครับ เชี่ยมาจากไหนวะ
Surprise, motherfucker.
ใจเย็นเดี๋ยวมือสั่น ใช้ช็อตกันแล้วมือสั่น มือสั่นจริงทุกคนดูดิ มาดิ มานอนทำอะไร คนนี้มันมานอนทำอะไร ใจแอบใจแอบ เปิดเสียงเลยดิเดี๋ยวไม่ได้ยิน นี่ตีมันปะเนี่ยเอดับเนี่ย เก็บเป็ด สองตัว หยุด start stop โอ้โหชนะเฉย ปฏิยุทธปฏิยุทธปฏิยุทธ คือประยุทธ์หรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้ชนะแบบงงๆครับทุกคน เพื่อนทิ้งหมดเลย